ท่านผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีนะคะ ท่านก็มีการเปิดเผยว่ากรมบัญชีกลางล่าสุดอนุมัติงบประมาณประจำปี 2568 พร้อมจะจ่ายเงินให้กับสมาคมกีฬาทุกสมาคมได้หลังปีใหม่ค่ะ ถือว่าเป็นข่าวที่น่ายินดีค่ะ ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยท่านออกมาเปิดเผยนะคะว่าจากกรณีที่สมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยต่างเดือดร้อนกันทั่วหน้าเนื่องจากไม่ได้รับงบประมาณประจำปี 2568 มาตั้งแต่เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา จนถึงตอนนี้ธันวาคมก็ยังไม่ได้รับเงินเลย ส่งผลกระทบต่อการเตรียมนักกีฬาที่จะไปแข่งขันแมตช์ต่างๆเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยได้รับทราบปัญหามาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเลย มีการติดต่อประสานงานกับกรมบัญชีกลางมาอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยท่านผู้ว่ากกท.นะคะ ท่านบอกว่าล่าสุดค่ะนับว่าเป็นข่าวดี กรมบัญชีกลางอนุมัติงบประจำปี 2568 ให้กับกกท.เป็นจำนวนเงิน 4,900 ล้านบาท เพื่อนำไปจ่ายให้กับสมาคมกีฬาแล้วค่ะ เป็นในส่วนของการส่งไปแข่งขันรายการระดับนานาชาติทุกรายการของทุกสมาคมกีฬานะคะ โดยหลังจากที่จะมีการประชุมบอร์ดของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติในวันที่ 7 มกราคมปีหน้านะคะ อีกไม่กี่วันก็จะถึงแล้วนะ ก็คาดว่าจะสามารถแจกจ่ายงบประมาณให้กับสมาคมกีฬาได้ทันทีค่ะ